อัตภาพมนุษย์นี้ได้ยากมาก นานๆได้ที ผู้เจ้าบอกนาน ขนาดไหนคือนานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง ถ้าโยมยังไม่แตะโสดาบันหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน หลังจากพวกเราตายแล้วจะได้เป็นมนุษย์อีกทีเมื่อผู้เจ้าองค์หน้าเกิด นี่คือความยากสามสิ่งที่เสมอกันที่ผู้เจ้าบอก การเกิดของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะการได้อัตภาพเป็นมนุษย์การที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก และการเกิดใหม่ไม่ได้สบายเป็นมนุษย์อย่างนี้ การเกิดใหม่ส่วนใหญ่สัตว์จะอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเสียส่วนมาก กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายโยมต้องได้อมตะ อมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพาน ชื่อแทนนิพพานมี30กว่าชื่อ อสังขตะก็ได้อมตะก็ได้ นะ ทีปะคือธรรมอันเป็นเกาะก็ได้สรณะก็ได้ นะ